สวัสดีค่ะ ลูกชายนะคะ น้องนัทค่ะ ที่เป็น เจ้าของช่อง Red guy 1250 นะคะ พอประมาณ1 ทุ่มนะคะ ก็จะถึงเวลาออกกำลังกายของเขาค่ะ นี่คือเด็กอายุ 13 ปีค่ะ เพิ่ง 13 ปีเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานี้นะคะ สูง น้องนัทสูงเท่าไหร่แล้วลูก สูงเท่าไหร่แล้วลูก
ประมาณ165 66แล้วหรือเปล่า
สูง 166 67 เนาะตอนนั้น ตอนนี้ ไม่รู้เท่าไหร่ โอเค มาออกกำลังกายอยู่นะคะ นี่ ให้ดูนะคะว่าเด็กยุคนี้ เขาวางแผนชีวิตยังไง อายุ 13 ปีค่ะ มีรายได้จากการทำ YouTube แล้วนะคะ ตั้งแต่อายุ 12 ปีนะคะ สำหรับน้องนัทค่ะ ตอนกลางวันก็ทำคลิปนะคะ น้องไม่ได้เรียนในระบบนะคะ น้องจะเรียน นอกระบบค่ะ เอาเวลามานั่ง เรียนอย่างอื่นนะคะ ที่เขาชอบนะคะ พอประมาณ1 ทุ่มนะคะ ก็จะถึงเวลาออกกำลังกายของเขาค่ะ อันนี้ก็คือปั่นจักรยานนะคะ กับซิทอัพค่ะ ต่อไปก็เป็น ทำอะไรอ่ะลูก ยกดัมเบล มีดัมเบลอันเดียว <laughs> พอดีว่าไปหาซื้อดัมเบลน้ำหนักเท่านี้นะคะ น้ำหนัก4 กิโลนะคะ 4 โลหรือ3 โลเฮ้ยลูก 3 โล หามาได้อันเดียวค่ะ <laughs> มันไม่มีคู่นะคะ ก็เลยต้องยกอันเดียวไปก่อน เดี๋ยวจะไปหามาให้ใหม่ค่ะ ตามติดชีวิตของ Red guy 1250 นะคะ ฝากช่องของน้องด้วยนะคะ ช่อง Red guy 1250 RED GUY แล้วก็ 1250 นะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ จะเอาวิธีการทำคลิป แอนิเมชัน ช่องของน้องมาให้ดูนะคะ เผื่อจะเป็น แนวทางให้ น้องๆ ที่สนใจนะคะ จะได้หัดทำนะคะ สร้างรายได้ ยุคนี้แล้วค่ะ ต้องรีบค่ะ เหมือนน้องนัทนะคะ เขามีรายได้ตั้งแต่อายุ12ค่ะ เดือนแรกๆของน้องนะคะ ก็จะได้ประมาณ หลักพันค่ะ แล้วก็ รายได้ก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เป็นรายได้ YouTube นะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องก็ทำบล็อกด้วยนะคะ บล็อกก็ชื่อ Red guy 1250 เหมือนกันค่ะ ก็ฝากช่องบล็อกแล้วก็ช่อง YouTube ของน้องด้วยนะคะ ถ้าใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็วันหลังจะมี การทำคลิปแอนิเมชันนะคะ จากน้องนัทนะคะ เจ้าของช่อง Red guy 1250 ค่ะ ใครสนใจก็ กดกระดิ่งไว้เลย แจ้งเตือนไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เดี๋ยว จะหาวันดีเดย์นะคะ เพื่อที่จะให้น้องนัทโชว์การ ทำแอนิเมชันให้ดูนะคะ นัทใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ลูก ประมาณเท่าไหร่ต่อวันในการออกกำลังกายนะคะ บอกท่านผู้ชมหน่อยลูก
30 นาที
ประมาณ 30 นาทีนะคะ ต่อวัน สำหรับการออกกำลังกายของน้องนัทนะคะ เด็กอายุ 13 ปี เมื่อวันที่ 24 มีนาที่ผ่านมาค่ะ <laughs> เพิ่งผ่านอายุ 12 มาได้กี่วัน ยังไม่ถึงเดือนค่ะ ซิทอัพแล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ นี่คือเป็น แพลนการออกกำลังกายของน้องค่ะ พื้นที่บ้านเราน้อยนะคะ ก็จะมีพื้นที่หน้าบ้านค่ะ เนี่ยแค่นี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยแค่นี้ค่ะ ก็สามารถออกกำลังกายได้แล้วนะคะ อายุ 13 ปีแต่ว่าเป็น Youtuber แล้วนะคะ แล้วก็ อนาคตอันใกล้ก็อาจจะเป็นบล็อกเกอร์อีกนะคะ เพราะว่าน้องก็ทำบล็อกด้วยค่ะ พอดีว่าช่วงที่ผ่านมาน้ำหนักน้องขึ้นนะคะ ก็เลย ต้องออกกำลังกายหนักหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อยลูก ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ พื้นที่บ้านตรงนี้นะคะ น่าจะประมาณกี่เมตร 1 2 3 3 เมตร 3 เมตรกว่าๆนะคะ 3 เมตร 4 เมตรค่ะ ความกว้างก็ประมาณ 3 เมตร ประมาณ3 คูณ 3นะคะ ก็สามารถออกกำลังกายได้แล้วนะคะ เลย30 นาทียังอ่ะลูก วันนี้จะทำ กี่นาที30ไหม หรือ1 ชั่วโมง30เหรอ โอเค
เกินมานิดนึง
ครับ ก็ใครสนใจ อยากให้ลูกหรือว่า อยาก ใครที่อยากจะทำแอนิเมชันนะคะ ก็กดกระดิ่งไว้เลย กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องนัทมาทำคลิปสอนการทำแอนิเมชันนะคะ แล้ว สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องนัทนะลูก แนะนำตัวเองหน่อย
ผมชื่อเด็กชายณัฐ อันกุลเกษมครับอายุ13
อายุ13นะคะ นี่คืออายุ13นะคะ ให้ดู นี่ค่ะ โอเค ฝากช่องผมด้วยลูก
ฝากช่องผมด้วยนะครับ
ชื่อช่อง
ชื่อช่อง Red guy 1250 นะครับ REDGUY 1250 ครับ
โอเคนะ ขอบคุณครับไปลูก
ขอบคุณครับ
โอเคครับ นี่คือท่าจบนะครับ ที่ผมต้องทำทุกครั้งนะครับ หลังจากออกกำลังกายเสร็จ <laughs>